โอเคนะครับ ตอนนี้ครับฝนตกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีครับก็พามาเที่ยวหาดวงอำมาตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหาดวงอำมาตย์นะครับ มีอะไรบ้างครับที่ชายทะเลนะครับ ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับฝนตกมากนะครับ โอ้ มีคนมาด้วยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ คนมาเยอะมากนะครับท่ามกลางสายฝนของเรานะครับมา เดินชมกันว่าหาดวงอำมาตย์มีอะไรบ้างครับ โอ้ นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ หาดวงอำมาตย์ก็ส่วนของชายหาดก็จะมีทรายนะครับโอ้โห ละเอียดมากนะครับทราย ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับ คุณพ่อของซีก็ลงทุนมากครับตอนนี้ครับถ่ายคลิป สวยๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูครับ ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อของซีจะทำการสไลด์ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็มีทะเลนะครับ โอเคหลักๆนะครับโอเคมีชายหาดมีทรายนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของที่นั่งนะครับ สำหรับสถานที่ก็อยู่แถวแถบพัทยาใต้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ <laughs> โอเคมีแต่ลูกทุ่นนะครับลอยน้ำอยู่นะครับ นะครับ ส่วนของฝั่งนึงก็จะเป็น โรงแรมนะครับ อยู่ข้างชายหาดเลยนะครับ โรงแรมนะครับอยู่ข้างชายหาดนะครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ท่ามกลางสายฝนจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูทรายครับท่านผู้ชมครับ โอ้ดูทรายละเอียดมากเลย โอ้โหทรายละเอียดมากเลยนะครับโอ้ดูครับ ดูครับมีโรงแรมนะครับโอ้โห โรงแรมนี้สงสัยค่าเช่าคงจะแพงน่าดูครับท่านผู้ชมครับโรงแรม หรูมากเลยนะครับ ไปก็คลิปนี้ก็คุณพ่อของซีแล้วก็มา เที่ยวนะครับ เซลฟี่คนเดียวนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับให้คุณแม่แล้วก็อาซีนะครับอยู่ในรถนะครับ มาถ่าย รูปสวยๆนะครับมาฝากกันนะครับ ที่หาดวงอำมาตย์นะครับ โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชมครับ สวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็คุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย